ความร้อนความร้อนความร้อน นับวันปัญหาเรื่องความร้อนก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะความร้อนจากหลังคาบ้านนะครับ ส่วนทางแก้เราก็คุยกันมาไม่รู้กี่รอบแล้ว สุดท้ายคงหนีไม่พ้นเรื่องของการติดฉนวนกันความร้อน แต่วัสดุฉนวนที่เราเคยรู้จักเคยใช้มาแต่ละชนิดก็จะมีปัญหาของแต่ละตัวติดมาด้วย จนมาถึงปัจจุบันครับ มันมีวัสดุชนิดใหม่ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ นั่นก็คือยาง ฟังไม่ผิดหรอกครับ ยาง อยากรู้ตามลุงช่างมาดูกันครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นมาทวนก่อนครับ ความร้อนหลักๆ อย่างที่เราทราบแล้วว่ามาจากหลังคาเป็นส่วนใหญ่ และแน่นอนครับว่าด่านแรกที่จะช่วยลดความร้อนและปกป้องบ้านของเราก็คือตัววัสดุหลังคา แต่ตัวหลังคาเองก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องความร้อนได้ทั้งหมด จึงเป็นที่มาของการที่ต้องมีตัวช่วย และตัวช่วยหลักๆ ที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันก็คือตัวของฉนวนกันความร้อนอ้าวทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า เราต้องการอะไรจากการติดฉนวนกันความร้อน ข้อแรกเลย ต้องลดความร้อนได้จริง ถูกไหมครับ ไม่งั้นจะติดทำไม อันที่ 2 คือต้องไม่เป็นผลเสียต่อสุขภาพ อันนี้สำคัญนะครับ อันที่ 3 ไม่กักเก็บความชื้น และต้องไม่เกิดเชื้อรานะครับ ข้อถัดไปต้องไม่ลามไฟ และที่สำคัญต้องติดตั้งได้ง่ายนะครับ ทนทานใช้งานได้นานอันนี้เป็น pain point เลยของหลายตัวที่ติดไปแป๊บเดียวแล้วมันหลุดนะครับ และอันสุดท้ายคือราคาก็ต้องไม่แพง ส่วนปัญหาหลักๆที่เราเจอเวลาติดตั้งฉนวนกันความร้อนก็คืออะไรครับ ข้อแรกเลยก็คือประสิทธิภาพหรือประสิทธิภาพในการลดความร้อนอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ข้อถัดมาก็คือว่าอายุการใช้งานอย่างที่ลุงช่างบอกแล้ว คือมันหลุดลอกล่อน หมายความว่าอายุการใช้งานมันสั้นเกินไป และข้อสุดท้ายคือบางตัวก็ติดตั้งยากนะครับ ส่วนวัสดุที่เราใช้ทำฉนวนในปัจจุบันอยู่หลักๆเลยนะครับ มีอะไรครับแผ่นฟอยล์อลูมิเนียมฟอยล์เรารู้จักกันดี ฉนวน PE นะครับฉนวน PU ที่เรารู้จักกันเรียกว่า PU โฟมฉนวนที่ทำมาจากเส้นใยไม่ว่าจะเป็นใยแก้วแล้วก็ใยหิน แต่ในปัจจุบันนี้นะครับเรามีทางเลือกวัสดุฉนวนอีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือฉนวนยางชนิดแผ่นม้วนเคลือบอลูมิเนียมฟอยล์เสริมเส้นใย ของ Aero Roof ครับ Aero Roof นะครับก็คือฉนวนกันความร้อนซึ่งผลิตจากยางสังเคราะห์ EPDM ครับซึ่งตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมในการป้องกันความร้อน และมีความทนทานต่อการใช้งานทุกสภาพอากาศ เนื่องจากมีโครงสร้างฉนวนเป็นแบบเซลล์ปิดทำให้น้ำและความชื้นเนี่ยไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปเนื้อฉนวนได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายๆนะครับสำหรับยางตัวนี้ส่วนมากนิยมใช้ในการผลิตยางชิ้นส่วนรถยนต์ เช่นยางขอบหน้าต่าง ยางขอบประตูเป็นต้น ข้อดีของฉนวน ยาง Aero Roof นะครับมีค่าการดูดซึมน้ำต่ำแม้หลังคารั่วน้ำฝนก็ไม่ทำให้ฉนวนเสื่อมสภาพ ไม่มีกลิ่นไม่เป็นฝุ่นผง ไม่แตกหัก ไม่ก่อปัญหาการแพ้จนเกิดอาการคัน ไม่ลามไฟแน่นอน ไม่หลอมเหลวเมื่อถูกความร้อนหรือเปลวไฟได้ตามมาตรฐานสากลนะครับมีความยืดหยุ่นสูง สามารถโค้งงอไปตามรูปลักษณ์ของหลังคาได้ทำให้ติดตั้งได้สะดวก แล้วก็มีค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนต่ำและคงที่มีความคงทนต่อโอโซนรังสีอุลตราไวโอเลตและสภาวะอากาศต่างๆได้เป็นอย่างดี เพิ่มความสว่างในอาคารได้เพราะเขาเคลือบฟอยล์มาให้เราเรียบร้อย แต่เชื่อว่าหลายคนยังติดใจสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันจะช่วยลดความร้อนอ่ะอยากรู้ว่ามันลดความร้อนได้แค่ไหน เดี๋ยวลุงช่างมีผลการทดสอบที่เขาทำการทดสอบบ้านในแบบที่ติดฉนวนกันความร้อน Aero Roof บนฝ้ากับไม่ติดนะครับแล้วเอาเครื่องวัดอุณหภูมิเข้าไปวัดในบ้าน บนเงื่อนไข condition เดียวกันเลย ดูผลออกมาว่าอุณหภูมิที่ได้จากทั้งสองหลังเนี่ยต่างกันแบบไหนขนาดไหน และกราฟที่ลุงช่างขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับรวมทั้งตารางเนี่ยคือผลการวัดอุณหภูมิ เห็นชัดๆเลยว่าณเวลาที่ร้อนที่สุดเนี่ยการติดฉนวนลดอุณหภูมิลงไปเกือบ6 องศานะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะลดภาระของเครื่องปรับอากาศลงไปได้เยอะมาก ส่วนเรื่องความทนทานลุงช่างบอกไปแล้วเขาผลิตมาจากยางสังเคราะห์ EPDM ซึ่งทนต่อ UV ความชื้นและน้ำได้ เพราะนั้นอายุการใช้งานเนี่ยทนมากกว่า 20 ปี ส่วนเรื่องการลามไฟเขาก็ทำการทดสอบกับวัสดุอื่นๆนะครับมีผลการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการติดตั้งนะครับง่ายมากครับไม่ได้ต่างอะไรกับการติดตั้งฉนวนทั่วไป ติดตั้งได้ทั้งใต้หลังคาเลย ตอนทำโครงสร้างใหม่ๆแต่ทำบ้านใหม่ ติดตั้งใต้หลังคาโครงหลังคาได้เลยนะครับติดตั้งบนฝ้าก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งใช้เป็นฉนวนติดตั้งในผนังก็ได้เช่นเดียวกันครับอ้าวหลายคนยังสงสัยอีกว่าเอ้ Aero Roof ผลิตจากไหนอยู่ๆโผล่มาไม่ต้องกังวลครับฉนวน Aero Roof เนี่ยผลิตโดยบริษัท Aeroflex จำกัด เป็นผู้ผลิตฉนวนอันดับหนึ่งในประเทศไทย เป็นผู้ผลิตฉนวนชั้นนำของโลก มีฐานการผลิตอยู่ที่จังหวัดระยอง เป็นบริษัทในกลุ่มบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือ EPG ครับและถ้าใครสนใจอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เว็บไซต์ aero-roof.com ตามที่ลุงช่างขึ้นไว้นะครับ หรือเข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้นะครับ โดยลุงช่างขึ้นลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นด้วยนะครับ หรือจะติดต่อไปที่บริษัท Aeroflex จำกัดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ